สวัสดีครับผมสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวของแปลกอีกแล้ว จริงๆก็ไม่แปลกหรอกนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นของแถมพรีเมียมนะครับ จากนมตราหมีนะครับผม นี่ฮะนมตราหมีนะนี่ คือก็แล้วแต่ที่นะครับว่าจะซื้อโปรเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ จะขายอยู่ในพวก บิ๊กซีอะไรพวกนี้ครับโลตัสอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งมันก็ไม่มีทุกสาขานะครับ ก็ลองไปดูกันนะครับ ส่วนโปรโมชั่นก็แล้วแต่ที่เหมือนกันนะก็ 400 บ้าง 800 บ้างอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ หรือถ้าใครอยากจะได้แบบที่ไม่ต้องซื้อนมนะ ไม่ได้ซื้อเป็นชุดของเขานะครับ คือชุดหนึ่งเนี่ยถ้าซื้อครบแล้วเขาจะได้ตัวอูคูเลเล่แต่ถ้าไม่อยากได้นมก็อาจจะต้องไปหาซื้อในอินเทอร์เน็ตเอานะครับผม ซึ่งก็คงมีหลายคนที่เคยเห็นผ่านตามาบ้างนะครับว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ย มันเล่นได้จริงๆไหมนะครับ แล้ว เสียงจะเป็นยังไง นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเบื้องต้นให้ฟังกันนะครับผม นะครับ ก็ก่อนอื่นเลย ก็ผมเอาออกมาจากกล่องแล้วเนาะก็รีวิวทั้งกล่องนี่แหละ ที่เอาออกมาแล้วนะกล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะมีหูหิ้วให้ด้วย ก็คือ เอาไปไหนก็ใส่กล่องเนี่ยแล้วก็หิ้วหูไปเลยก็ยังได้นะ อันนี้ก็สภาพกล่องก็ยับเยินนิดนึงนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ กล่อง หนังสือนะครับผมในนี้ก็จะมีตัวเพลงนะครับ เพลงแต่เป็นเพลงฝรั่งนะครับ น่าจะเป็นเพลงพวกเพลง เด็กๆมั้งครับไอ้นี่ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ นะฮะก็ ในหน้าเพลงเขาก็จะมีคอร์ดบอกให้นะครับ ในแต่ละเพลงนี่ฮะมีคอร์ดอยู่ด้านบนนะ ใครที่รู้จักเพลงพวกนี้ก็สามารถเล่นได้ แต่ก็เชื่อว่า คงไม่รู้กันนะครับ ก็เพลงฝรั่งอ่ะน่าจะเป็นเพลงเด็กเด็กด้วยมั้ง นี่นะครับ แล้วก็มี chord chart นะครับ มีบอกคอร์ดอูคูเลเล่นะครับ ที่เป็นคอร์ดเบื้องต้นนะฮะให้ นะครับ แล้วก็วิธีจับ นะครับ วิธีจับ แล้วก็มีให้ระบายสีหน้าหนึ่งหรือสองหน้านี่แหละนี่นะครับ ก็ เขียน พวกแท็บ ประมาณนี้นะครับ ต่อมามาดูกันที่ตัวอูคูเลเล่กันนะครับ ตัวอูคูเลเล่เขานะครับ จะมีไซส์เล็กนะครับ คือเป็นขนาดเท่า กับ ไซส์โซปราโนนะครับ ครับ เนื้องานนะครับจะเป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกเลยล่ะ นะครับ ข้างหลังจะเป็นพิมพ์ด้านนะครับ แล้วก็มีนี่ <laughs> ก็คือ เนื้อพลาสติกก็จะความรู้สึกเป็นพลาสติกราคาถูกนะครับ ตามสภาพเพราะว่าของพรีเมียมนะของแจกนะ ครับผมประมาณนี้ มีน็อตยึดนะครับ นี่นะครับตัว หัวที่หมุนตั้งสายนะครับ คือเขาสามารถปรับได้จริงนะ คือปรับเสียงได้จริง แต่ ความ แข็งแรงของเขาค่อนข้างจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ก็ อาจจะต้องตั้งบ่อยหน่อย เล่นครั้งหนึ่งตั้งครั้งหนึ่งนะ ลวดลายนี่ก็เป็นรูปพี่หมีฮะหมี นะครับ การลงสีก็มีเลอะบ้างนะครับ แล้วก็ มีรอย แผล ไม่รู้โดนอะไรมานะครับ เยอะแยะเลยนะครับ อันนี้วัดดวงนะครับ ซื้อมาวัดดวง ที่คอผมก็รอยแผลเพียบเลยนี่ วัดดวงเอาเนี่ยนี่ก็สีนะครับทำสีออกมา ได้น่ารักนะครับ น่ารักดี รวมๆนะครับ ก็เป็นของพรีเมียมนมตาหมีที่ตามราคาเขาน่ารักดีเอามาตั้งโชว์ได้ แล้วก็ สามารถเล่นได้ไหมตอบคือก็พอได้นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยมันได้จริงๆเหรอ คือมันได้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาลอง test เสียงให้ฟังกันนะครับ ก่อนอื่นขอชี้แจงนะครับ คือผมไม่ได้เป็นคนที่เล่นอูคูเลเล่ที่เก่งนะครับ หรือพอเล่นได้นะ แต่ก็อยากจะลองให้เล่นให้ดูนิดนึงนะครับผมเพราะฉะนั้นเพลงมันอาจจะแปลกๆ หรือดูประหลาดๆ ก็ถือว่าคนเล่นเล่นไม่เป็นแล้วกันนะครับ โอเค test เสียงก่อนนะครับ pick ไม่ได้แถมให้นะครับ เอามาเองนะ นะครับผม คือเสียงนะครับ อย่างที่ผมบอกว่า ตัว ขันตัวนี้ฮะเขาจะหลวมนะ ซึ่ง เล่นครั้งหนึ่งแป๊บเดียวนะ เสียงก็เพี้ยนแล้วนะครับ แต่เล่นได้นะ คืออย่างที่ได้ยินนะครับ ตั้งเสียงได้นะครับ คุณภาพเสียงก็จะเบาแล้วก็ก้องแก๊งพูดตามตรงเลยครับมันก้องแก๊งนะครับ พลาสติก นะครับ แล้วก็สายก็คุณภาพสายก็อย่างที่เห็นนะฮะก็ไม่ใช่ของที่ดีอะไรนะฮะ ก็ก้องแก๊งอ่ะ พูดง่ายๆคือก้องแก๊งแต่เล่นได้นะครับ ผมพูดตรงๆเลย นะครับ ก็ ถ้าดีดเทียเส้นอย่างเงี้ย มันก็ยังไม่เห็นไม่ชัดนะครับ แต่พูดรวมๆก็คือ เวลาดีดเนี่ยเสียงมันจะออกย้วยๆนิดนึงฮะ เนี่ยมันจะย้วยๆอ่ะย้วยๆยังพูดไม่ถูกนะครับผมคนที่เล่นอูคูเลเล่มาก่อนหรือเคยเล่นมาก่อนก็จะรู้สึกเอ๊ะเสียงมันย้วยๆผมตั้งสายแล้วนะครับ แต่คุณภาพของเขามันเสียงมันเป็นอย่างนี้จริงๆ นะครับผม ก็ จะลองเล่นให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ความกังวานของเสียงก็กังวานไม่มากนะครับ คุณภาพเสียงก็ พอเล่นได้นะ นิดนึง แต่ก็ไม่ถึงกับว่า เฮ้ย เอาไปเล่นในวงอะไรเงี้ย คือ ถ้าอยากได้ feel แบบ ของเด็กเล่นก็เอาไปเล่นได้นะครับแต่คุณภาพเสียงก็ นิดนึงนะ ก็ได้ประมาณนี้แหละ นะครับ คือนั่นแหละครับ คุณภาพเสียงก็ได้ประมาณนี้นะ ก็คือมันสามารถเล่นได้นะครับ เอามาเล่นได้ขำๆหนุกๆได้ สายก็ได้ประมาณนี้ ซึ่ง กดไม่เจ็บนะครับ แต่ ที่สังเกตคือนี่ ความสูงของเขานะครับ คือให้เด็กเล่นได้นะครับ ถ้าเป็นคอร์ดที่ ไม่ใช่คอร์ดทาบ นะครับ คือถ้าคอร์ดทาบอะ เล่นอูคูเลเล่ปกตินะครับ ธรรมดาทั่วไปผมว่า เล่นง่ายกว่านะครับ แต่ถ้าคอร์ดทาบเนี่ยด้วยความสูงของเนี่ยเส้นเนี่ย การกดเนี่ยต้องใช้แรงพอสมควรนะ เด็กไม่น่าจะกดได้นะครับ ครับผมคอร์ดทาบอะไรเนี่ยเด็กไม่น่าจะกดได้ กดได้นั่นแหละ แต่ว่าอาจจะต้องใช้แรงเยอะนะครับ ขนาดผู้ใหญ่เนี่ยก็กดแล้วก็ยังมีเหนื่อยเลยอ่ะเพราะด้วยความสูงของเขานะมันก็สูงอยู่ ครับผมก็ สามารถเอาไปให้เด็กเล่นได้ เอาไปเล่นขำๆได้ เล่นได้กดไม่เจ็บนะครับผมก็ใครที่คิดว่า เฮ้ยมันเล่นได้จริงๆเปล่า หรือว่าเด็กเล่นโดยไม่สามารถที่เล่นได้นะ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ